อยู่เมืองซีแอตเทิลเนี่ยนะคะ การที่เราไม่มีรถเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการดำรงชีวิตมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยมีระบบ Public Transportation ที่ค่อนข้างจะดีมากเลย ปกติเราก็จะนั่งรถเมล์ไปทำงานทุกวันนะ แล้วก็วันนี้ก็เช่นกันค่ะ เรากำลังจะไปตลาดเอเชียเพื่อไปซื้อของสดมาทำกับข้าวค่ะ ถึงแม้ว่าเมืองนี้จะมีระบบขนส่งสาธารณะที่ครอบคลุมค่อนข้างเกือบทุกพื้นที่นะคะ แต่มันก็ค่อนข้างจะใช้เวลานาน และก็มีความไม่สะดวกสบายในหลาย ๆ อย่างค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ หลังจากที่ผจญชีวิตอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งบนรถนะคะ บนรถบัส ตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วค่ะ เราจะเข้าไปซื้อของ ไป ลุยช้อปปิ้ง
ร้านนี้มีชื่อว่าตลาดแม่โขงเรเนียนะคะ เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นคนไทยค่ะ ดังนั้นพวกของที่ขายส่วนใหญ่นะคะ 80-90% เลยเนี่ยก็คือเป็นของที่มาจากไทยทั้งนั้นเลยนะ ถ้าจะบอกว่าร้านนี้มีขายของเกือบทุกอย่างเนี่ยก็คงจะไม่เกินจริงเท่าไหร่ค่ะ พวกผลไม้ตามฤดูกาลเอ่ย พวกน้ำปลาร้าปรุงสุกยี่ห้อต่างๆเอ่ย หรือว่าจะเป็นปลาร้าแบบตัวๆก็มีนะคะ แล้วก็ยังมีพวกเครื่องแกงสารพัดแกงเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ คนที่ทำกับข้าวไม่เป็นเนี่ยก็ทำกินเองได้ง่ายเลย เพราะว่าเขาเนี่ยมีวัตถุดิบและผงโลโบต่างๆให้เพียบเลยยังค่ะยังไม่หมดค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีพวกแหนมหมูอะไรเนี่ยขายด้วยนะ กุนเชียงก็มีค่ะ นี่ก็คือส่งตรงมาจากบ้านขนมไทยเนี่ยไม่ต้องไปซื้อไกลถึง LA เลยนะ บางอันก็ส่งตรงมาจากขอนแก่นเลยก็มีค่ะ ก็บอกแล้วว่าเขามีขายเกือบทุกอย่างจริงๆ พวกขนมไทยต่างๆก็มีขายนะ พวกตะโก้ลอดช่องขนมหม้อแกงเยอะไปหมด นอกจากขนมที่เป็นแบบทำสดๆใหม่ๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีพวกแบบระบบแช่แข็งด้วยนะคะ แช่แข็งมาจากไทยเลยทีเดียว รสชาติอาจจะสู้แบบทำสดๆไม่ได้นะคะ แต่มันก็พอแก้ขัดได้อยู่นะคะ มีทั้งข้าวหลามขนมเทียนข้าวต้มมัดโอ้ไล่ไม่หมดแล้วค่ะ เพราะมันเยอะมาก นอกจากพวกอาหารนะคะ เขาก็ขายเครื่องใช้ต่างๆที่มาจากไทยด้วยนะคะ ก็บอกแล้วว่าเขาขายเกือบทุกอย่างจริงๆค่ะ และนี่ก็คือไอเทมที่เราสอยมาวันนี้ค่ะ อันนี้ถือว่าน้อยนะคะ เพราะว่าซื้อเยอะไม่ไหวค่ะ เอากลับบ้านไม่ได้มันหนักมาก ค่าเสียหายทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 51 เหรียญค่ะ
หลังจากที่ผจญภัยต่อรถ2ต่อมาถึงบ้านแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงบ้านนะ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้างนะคะ ค่าเสียหายประมาณ 51 เหรียญนะคะ นี่คือเป็นขนมมาจากที่ไทยนะ ไทยอยู่แล้วแหละ ทุกอย่างมาจากไทยหมดเลยค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นไก่
เดี๋ยวจะทำไม่รู้อะมีน้ำจิ้มลูกชิ้นอะ
นี่เป็นกล้วยนะคะ กล้วยต้ม
ที่ซื้อกล้วยเป็นถุงแล้วต้มเองก็ได้แต่ขี้เกียจต้มก็จะซื้อแบบ frozen นะคะก็สะดวกดีนะก็เวฟกินได้
แล้วก็มีมาม่าต้มโค้ง2ห่อนะคะ
อันนี้เป็น อะไรอะ coconut milk
น้ำมะพร้าวไม่ใช่ น้ำกะทิ <laughs> เนี่ยค่ะมาทำจะเอามาทำแกงเขียวหวานนะคะ
แล้วก็จะมีอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
seasoning เอาไว้โรยข้าวกินนะ
แล้วก็นี่ อันนี้ item เด็ดจริง
แจ่วบองยายจ๋าไม่แน่ใจว่าที่ไทยเขามีขายหรือเปล่านะคะ แต่อันนี้ไม่ได้มีขายตลอดนะคะ แต่วันนี้บังเอิญไปเจอก็เลยลองซื้อมากินดูไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมจะต้องรอดู ต่อไปก็เป็นขนมฟิชโช
อันนี้น่าจะเป็นขนมน่าจะคล้ายๆฟิชโชบ้านเราแต่อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากไต้หวันนะ แต่รสชาติคล้ายๆฟิชโชบ้านเราเลย นี่ อะไรนะ เฮ้ยนึกชื่อไม่ออก
มะเขือเทศ มะเขือเทศจะไว้ตำส้มตำนะคะ แล้วก็มีใบโหระพา
ใบโหระพานี่เอาไว้ผัดกะเพราที่เป็นโหระพา แล้วก็เดี๋ยวจะแบ่งไปใส่แกงเขียวหวานด้วย แล้วก็มี
เชอรี่ที่เป็นแบบเชอรี่ของ Mount Rainier นะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่ามาจากซีแอตเทิลเลยนะคะ จากสวนซีแอตเทิล
นี้พาวละประมาณ 2.99 ประมาณ 3 นะคะนี่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ2พาวก็ประมาณ 6-7 เหรียญนะสองเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ
หุยมันหนักมากเลยนะหอบมาได้ยังไงเนี่ย แล้วก็นี่เป็นน้ำมะขามนะคะ เอาไว้ปกติถ้าตำส้มตำอ่ะบางทีเราก็จะชอบใส่น้ำมะขาม เพราะว่ามะนาวบางทีมันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวโดดไปหน่อยอ่ะก็เลยอันนี้ก็จะเป็นแบบเปรี้ยวกลมกล่อมนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาไว้ผัดหมี่ด้วย
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูไม่ใช่เนื้อหมู
เป็นเนื้อวัว ราคาอันนี้อันนี้ประมาณ5เหรียญ 5.5 เหรียญนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปใส่แกงเขียวหวาน โอ้เมนูวันนี้แกงเขียวหวานค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือ <laughs> มะเขือไม่ใช่มะเขืออะไรนะ แตงกวา แต่เป็นแตงกวาที่เป็นแบบว่าไม่ใช่แตงกวามาจากไทยอะค่ะ เป็นแตงกวานี่จะเป็นแบบกรอบๆหวานๆเราชอบกินอันนี้มากอร่อย
ยังไม่หมดยังไม่หมด อันนี้ item เด็ดที่ เราต้องการจะไปซื้อวันนี้ก็คืออันนี้
เป็นมะละกอนะคะ นี่ ลูกนี้น่าจะกินได้ประมาณ หลายวันอยู่
เป็นสัปดาห์แหละลูกเนี้ย หวังว่ามันจะไม่เน่าไปก่อนนะ
แล้วก็อันนี้เป็นผักเอาไว้ มี plan จะทำก๋วยเตี๋ยวแห้งด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วก็ อันนี้อันสุดท้ายค่ะเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะซูกินี่ซูกินี่นี่ ตอนแรกกะว่าจะเอามะเขือมาใส่แกงเขียวหวาน แต่เขามีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเขาบอกว่าใส่ซูกินี่อร่อยก็เลยวันนี้จะเอาลองมาทำดูนะคะ plan ก็คือจะทำแกงเขียวหวานใส่อันนี้แล้วก็กินกับ ขนมจีน เป็นแบบแกงเขียวหวานขนมจีนอะแล้วก็กินกับข้าวได้ด้วยก็คือน่าจะกินได้ทั้งสัปดาห์นะคะ ก็มีประมาณนี้แหละทั้งหมดทั้งมวลก็คือค่าเสียหายอยู่ที่ 51 เหรียญค่ะ หลังจากที่เราเสร็จภารกิจช้อปปิ้งแล้วนะคะ ดูของเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5โมงเย็นนะคะคือตอนที่กลับบ้านมาเนี่ย เราขี่รถผ่าน downtown แล้วมันก็มี เฮ้ยรถมาแล้ว รถมาแล้ว วิ่งก่อนนะ ต้องไปขึ้นคันนี้
มัวแต่เมาส์นะคะ เกือบตกรถเลยดีนะที่วิ่งทัน ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตอนขากลับมานี่เราเจอขบวนพาเหรดเราก็เลยจะกลับไปดูมันอีกรอบนึง แต่พอมาถึงปุ๊บอะมันก็จบไปแล้วค่ะมาไม่ทันพลาดเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะไหนๆก็เข้ามาแล้วเนี่ยเราไปเดินเล่นกันดีกว่าเนาะ
เฮ้ยซีแอตเทิลนี่มันเป็นเมืองแบบว่าคล้ายๆเมืองท่านะคะ ก็จะมีพวกแบบว่ามีเรือมาเทียบท่าอะไรเงี้ย คือเรือลำใหญ่มากคล้ายๆแบบเป็น ถ้าเกิดใครอยากล่อง cruise อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาขึ้นเรือที่เมืองซีแอตเทิลนะคะดังนั้นเนี่ยโอ้อยู่เมืองซีแอตเทิลมันก็สะดวกสบายดีนะ มีทุกอย่างมีสนามบิน อัน international นะคะ แล้วก็ เดินทางสะดวกอะแต่ข้อเสียอย่างเดียวของการอยู่ซีแอตเทิลก็คือ ทุกอย่างแพงแพงแพง นี่แต่คำว่าแพง ไป เดี๋ยวเราจะไปดู park กันต่อ ฉันเดินอยู่ตรงไหนของเมืองวะเนี่ย เป็นผู้คนหลงทางแล้วหนึ่ง เหมือนเป็นทำตัวเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวอะ <laughs> แต่ก็ให้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะ มาถึงที่พักแล้วนะคะ แล้วก็เดินผ่านงานอะไรก็ไม่รู้ที่ น่าจะเป็นเขามาเช่าสถานที่จัดงานอะไรบางอย่างนะคะ แต่งตัวฮารุฮารามากเลยชุดราตรงราตรีอะไรอย่างนี้ อะไรอ่ะเขามีevent activity อะไรกันเยอะมากเลยแถวนี้ซึ่งฉันไม่รู้จักอะไรเลย เขาก็ดูhappy ดีดากันดีนะ วันนี้เราก็มา enjoy view ของ park นี้นะคะเฮ้ยดูสวยงามบรรยากาศดีอ่ะ เป็นอารมณ์แบบ หน้ามาเดินเล่นกับผู้ชายเดินจูงมือกันนะ ผู้ฉันไม่อยู่ผู้ฉันอยู่เกาหลี วันนี้ก็ enjoy เวลา คนเดียวไปก่อน เอออากาศดีอะที่น่าล่ะคนเขาบอกว่าที่ซีแอตเทิลเนี่ย ช่วง summer คือดีสุดนะคะ เพราะว่าจะเป็นแบบมีแดดซึ่ง <laughs> แดดแรงมาก แล้วก็ มีความ มีactivity อะไรหลายๆอย่างที่เราทำได้ช่วง summer ซึ่งเรา <laughs> ไม่ชอบแดดมันร้อน
สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะมีชื่อว่า Olympic Sculpture Park อยู่ห่างจาก downtown Seattle ประมาณ 2 กิโลนะคะ เป็นสวนที่บริหารจัดการโดย Seattle Art Museum ส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่กันเขาก็จะมาเสพงานศิลป์ด้วย แล้วก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะ เป็นสวนที่เหมาะกับการมาเดินออกกำลังกาย หรือจะมาเดินดูพระอาทิตย์ตกดินก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบค่ะ ส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่ามาที่นี่ก็รู้สึกปลอดโปร่งโล่งดีเนี่ยค่ะ มานั่งโง่ๆอยู่ริมน้ำสักพักชาร์จแบตชีวิตเพื่อไปลุยงานต่อมันก็โอเคนะ มันเป็นสถานที่ที่ติดธรรมชาติที่เดินทางมาได้ง่ายๆนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้าน ไม่ต้องเสียเวลาขับรถออกไปนอกเมืองเพื่อเสพธรรมชาติ ก็เหมาะสำหรับคนเมืองที่อยากได้ธรรมชาติบำบัดแบบง่ายๆ ไว้ใครมีโอกาสมาเที่ยวเมืองซีแอตเทิลเนี่ยก็ลองแวะมาดูกันได้นะคะ
สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปวันเสาร์ของเราที่ไป vlog ง่อยๆมานะคะ ก็ไปตลาดมาแล้วก็มาเดินเล่นที่downtown แล้วก็ไปดู park นะคะ ก็เป็นการใช้วันหนึ่งก็โอเคอยู่นะ สำหรับวันนี้ก็ค่ะก็ขอลาด้วยภาพวิวสวยๆจาก Strand Needle ด้านหลังนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย